สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรถ MAZDA CX8 นะครับ เดิมๆเนี่ยรถก็จะเป็นระบบเดียวนะครับ ก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เยอะนะครับ ก็จอตรงรุ่นจะเป็นยังไงบ้างนะครับระบบเดิมๆของรถนะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ หรือว่าจะเป็น iDrive นะครับนี่ ก็ยังทำงานปกตินะครับนี่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา โอเค หรือว่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มส่วนของระบบเดิมของรถนะครับนี่เราก็จะมาที่นี่รูป Mazda นะครับ กดเข้าไปอันนี้เราเข้ามาในระบบเดิมแล้วนะครับ นี่ก็มีเมนูเดิมต่างๆของรถนะครับ ครบหมดเลยนะครับผม FM นะฮะ คันนี้ก็เสียงเดิมเครื่องเสียงเดิมนะครับ control ได้ปกติ ตรงนี้ก็ยัง control ได้ปกติครับนี่เพิ่มเสียงลดเสียง ทุกอย่างยังใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะสวิตช์ไปใช้ระบบเสียงของ Android นะครับเราก็มาที่ AUX นะครับแล้วเราก็กดเลือก ตอนนี้เรา สวิตช์มาใช้เสียงของจอ Android แล้วนะครับ เราก็กลับมาได้อันนี้ก็เมนูต่างๆพื้นฐานของ Mazda นะครับ ก็ยังอยู่ครบปกติ วิธีกลับไปหน้า Android เราก็แค่กดหนึ่งที อันนี้เรากลับมาหน้า Android แล้วนะครับ ก็มีเพลงนะฮะนี่เพลง เร่งได้ปกตินะฮะ โอเค อันนี้เป็นหน้ารวมแอป ต่างๆนะครับ ก็สามารถโหลดเพิ่มเติมได้ใน Play Store นะครับผม ก็มี Play Store ไว้ให้โหลดแอปเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าเราจะทัชสกรีนก็ได้นะครับ ถ้าสมมติเราไม่อยากใช้อะไรทัชสกรีนได้ YouTube นะครับ นี่ สั่งการด้วยเสียงได้นะครับ โหนกระแส
โหนกระแส
นี่ จะดูได้ปกติ
กลับมาเล่นโยกังอีกครั้ง ไปสำนักขยอนมูแล้ว ไปด่านต้นหลิวแล้ว ไปวังน้ำแข็งทะเลเหนือแล้ว
รื่องหาเงินหาทองมาเพราะเดี๋ยวต้องไปจ่ายค่าหมอลำค่าชุดแต่งงานค่านู่นนี่นั่น
ภาพคมชัดมากนะครับผม
160,000คุณผู้ชม
โอเค ต่อไปจะเป็นส่วนของ Google Map นะครับ การนำทาง ไปเชียงราย
มุ่งไปทางทิศใต้ ไปตามซอยหมู่บ้านมโนรมย์ 4
เปิดปิดเสียงได้ นี่นะครับ ว่าเราจะแบ่ง2หน้าจอก็ได้นะครับผม นี่ กดอย่างนี้ นี่ฮะแบ่ง2หน้าจอ ฝั่งหนึ่ง
ทางฝั่งของตัวน้องอาทิตย์เนี่ยเขาก็มองว่าเอาจะแต่งงานกันแล้ว
ดูข่าวฝั่งหนึ่งเดินทางนะครับผม
ประกอบกับทางฝั่งของตัวสุนิสาก็ยังบอกเลยว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเธอก็ได้เงินแล้วเนี่ย2
ว่าเราจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้โดยการเรา
ล้านเนี่ยฉันก็ต้องให้สินสอดเธออยู่ดีก็เดี๋ยวเธอก็เอาไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เอาไปซื้อทองใหม่ต่างๆนานาอะไรก็แล้วแต่นั่นน่ะคุณผู้ชม
เลื่อนแท็บตรงกลางนี้ นี่นะ โอเค
สุดท้าย
ตัวนี้ก็สามารถปรับ Q Cleanser ได้นะครับผม นี่นะฮะมีให้ปรับตามต้องการได้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็น standard ให้นะครับ มีล็อกมีป๊อปมีครบหมดเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับก็มีกล้องรอบคันเดิมจากโรงงานนะครับโอเคกดทีนึง เราจะอยู่หน้า Android หรือว่าอยู่หน้าระบบเดิม ส่วนของกล้องรอบคันนี้ก็ยังทำงานปกตินะครับผม โอเคนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้จอ Mazda ตรงรุ่นนะครับผมก็สามารถติดต่อร้านไทยคาร์ช็อปได้นะครับสวัสดีครับ